หลายท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะครับ แต่ทราบหรือไม่ว่าวิธีการวัดง่ายๆเรื่องของความอ้วนเนี่ยวัดกันยังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการวัดง่ายๆเนี่ยนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ อันแรกเลยนะครับ เราจะวัดกันที่ บี เอ็ม ไอ หรือดัชนีมวลกาย ดัชนีมวลกายเราวัดยังไงครับ เราก็ใช้ น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับ หารด้วยส่วนสูงยกกำลังสองนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ ถ้า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมากกว่า สามสิบ แสดงว่าท่านเนี่ยมีภาวะโรคอ้วน นะครับ แต่บางประเทศในเอเชียเราใช้ ยี่สิบห้า นะครับ มากกว่า ยี่สิบห้า ของหน่วย บี เอ็ม ไอ ก็คือเป็นภาวะโรคอ้วน แต่เป็นการวัดแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เป็นการวัดแบบละเอียดนะครับ เพราะ เพราะว่าบางคนเนี่ย บี เอ็ม ไอ เยอะ แต่ว่ามวลร่างกายเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อ มันไม่ใช่ไขมัน ในการวัดเส้นรอบเอวเราใช้อะไรครับ นี่ฮะ เราใช้ สายวัดที่ท่านมีกันอยู่ที่บ้านเลยนะครับ วิธีการวัดเนี่ยวัดง่ายๆครับ เราลากเส้นจากขอบกระดูกซี่โครงชิ้นสุดท้าย ลากยาวจนกระทั่งถึงกระดูกสะโพก ตรงกึ่งกลางครับ เราเรียกว่าเอวนะครับ เราก็จะใช้สายวัดเนี่ยวัดตรงกึ่งกลางพอดีนะครับ ค่าเท่าไหร่ครับในผู้ชายที่ถือว่าอ้วนก็คือมากกว่า เก้าสิบสี่ นะครับเซนติเมตร ถือว่าอ้วน ในผู้หญิงจะมากกว่า แปดสิบ เซนติเมตร ถือว่าอ้วนนะครับ เวลาเราวัดเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมาคำนวณเป็นสัดส่วนกันนะครับ ว่าเรามีภาวะโรคอ้วนหรือเปล่า หรือว่าเรียกว่า waist ต่อ hip ratio นะครับ อันที่สามเนี่ยสิ่งที่เราจะใช้วัดกันก็คือเรื่องของ skin fold นะครับ หรือว่าเราใช้เป็นเขาเรียก caliper ตัว caliper เนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้ตัววัดไขมันที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนัง ซึ่งจะมีตารางเปรียบเทียบว่าไขมันที่ชั้นใต้ผิวหนัง ขนาดเท่านี้จะมีภาวะโรคอ้วนหรือยังนะครับ InBody เนี่ยใช้การวิเคราะห์ ร่างกายโดยผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าไปในร่างกาย แล้วจำแนกออกมาว่าอันไหน เป็นโปรตีนก็คือเป็นตัวกล้ามเนื้อนะครับ อันไหนเป็นไขมันนะครับ ก็คือไขมันในร่างกาย อันไหนเป็นน้ำนะครับ ซึ่งก็จะแยกองค์ประกอบในร่างกายออกมาอย่างชัดเจน วิธีการวัดด้วย InBody ถือว่ามีความแม่นยำสูงนะครับ และสามารถจำแนกได้เลยว่าเรามีภาวะโรคอ้วนจริงๆหรือเปล่านะครับ หรือเป็นเรื่องของน้ำหนักเกินมาจากกล้ามเนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นการวัด นะครับอย่างง่ายๆคือสามอย่างเนี่ยเราสามารถสามารถวัดได้วัดได้ที่บ้านนะครับ แต่อย่างสุดท้ายเนี่ยแนะนำให้มาตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ